เอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโลโบกันอีกเช่นเคยนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอชี้แจงเพื่อนๆไว้สักนิดนึงนะครับในเรื่องของที่ผมเนี่ยจะปรับช่วงเวลาในการลงคลิปใหม่นะครับเนื่องจากว่าในตอนนี้เนี่ยทางมหาลัยของผมเนี่ยได้เปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็งานอื่นที่ผมจะต้องทำด้วยนะครับนั่นมันทำให้เวลาในการทำคลิปของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหดน้อยลงเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะขอเลื่อนเวลาลงคลิปไปนะครับจากปกติแล้วเนี่ยจะลงประมาณวันพุธนะครับก็ขอเลื่อนไปเป็นวันเสาร์แทนนะครับหรือว่าบางทีก็อาจจะมีลงเลทๆบ้างก็อย่าว่ากันนะครับผมโอเคนะครับก็ขอกลับมาที่เนื้อหาในคลิปนี้กันดีกว่านะครับผมสำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปทำความรู้จักกับตัวละครที่มีชื่อว่าชิบุคาวะโกคินะครับผมชิบุคาวะนะครับเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครจากเรื่อง Baki ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของผู้ที่ใช้ศิลปะการต่อสู้ในการต่อสู้เป็นหลักเท่านั้นนะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะแตกต่างกับตัวละครอื่นอยู่มากเลยนะครับในเรื่องของ มัดกล้ามนะครับหรือว่ามวลกล้ามเนื้อของเขานะครับซึ่งมันมีอยู่กระติดเดียวเท่านั้นเองนะครับนั่นมันก็ทำให้ตัวละครนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครหลักที่ ดูภายนอกเนี่ยดูบอบบางและก็อ่อนแอที่สุดในเรื่องแล้วแหละครับโอเคครับผมก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะมาดูในส่วนของข้อมูลของตัวชิบุคาวะคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับชิบุคาวะนะครับมีอายุอยู่ที่ 75 ปีครับส่วนสูงของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 155 เซนติเมตรครับแล้วก็น้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 47 กิโลกรัมเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ตัวเล็กมากๆตัวหนึ่งในเรื่องเลยนะครับชิบุคาวะนะครับเป็นคนที่มีนิสัยที่ค่อนข้างที่จะสงบนิ่งแล้วก็เยือกเย็นนะครับแต่ภายใต้ความสงบนิ่งนั้นนะครับก็แฝงไปด้วยความกระหายการต่อสู้ซ่อนอยู่นะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็จะได้เห็นปู่ชิบุคาวะเนี่ยในมุมมองที่โหดเหี้ยมอยู่บ่อยๆนะครับในเรื่องนะนอกจากนี้นะครับปู่ชิบุคาวะของเรานั้นนะครับในบางครั้งเนี่ยยังเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีนิสัยเป็นคนที่ตลกโปกฮานะครับแล้วก็ชอบทำเป็นเล่นอยู่หลายๆ ครั้งนะครับยกตัวอย่างตอนที่ชิบุคาวะเนี่ยนะครับกำลังที่จะต่อสู้กับยานางินะครับซึ่งยานางิเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักโทษประหารที่ได้หลบหนีออกมาเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างที่จะร้ายกาจในเรื่องเลยนะครับซึ่งในก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้นั้นนะครับชิบุคาวะเนี่ยก็ได้ทำการแกล้งยานางิครับโดยการโยนกาน้ำร้อนใส่ยานางินะครับแล้วก็บอกว่ากาน้ำร้อนเนี่ยมันร้อนนะนั่นก็ทำให้ยานางิเนี่ยตกอกตกใจยกใหญ่เลยนะครับคิดว่ามันร้อนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกาน้ำร้อนอันนั้นนะครับมันก็ไม่ได้ใส่น้ำร้อนแต่อย่างใดนะครับเป็นแค่การกลั่นแกล้งของชิบุคาวะขำๆเฉยๆนะครับซึ่งนั่นเนี่ยมันก็ทำให้ยานางิเนี่ยเรียกได้ว่าหน้าแตกแล้วก็เขินๆอยู่หน่อยๆเลยแหละครับในตอนนั้นเนี่ยชิบุคาวะของเรานั้นนะครับเวลาที่เขาเนี่ยจะต่อสู้เนี่ยเขาเนี่ยชอบทำให้คู่ต่อสู้ของเขานั้นนะครับคิดว่าปู่ชิบุคาวะนั้นเป็นคนที่ตัวเล็กแล้วก็อ่อนแอแล้วก็ไม่มีความอันตรายนะครับแต่ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะครับซึ่งคู่ต่อสู้ของเขาเนี่ยก็มักที่จะประมาทให้กับปู่ชิบุคาวะของเราเนี่ยทุกครั้งเลยนะครับและก็จะเสียท่าให้กับปู่ของเราในที่สุดนะครับอย่างเช่นตอนที่ปู่ชิบุคาวะของเราเนี่ยได้สู้กับชิโนกิโคโชนะครับ ซึ่งในก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้นั้นนะครับชิบุคาวะเนี่ยก็ได้แสดงท่าทีของคนเฒ่าคนแก่นะครับออกมานะครับก็คือการที่เขาเนี่ยขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับเพราะว่าปู่นั้นนะครับแก่แล้วนะครับมันเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะควบคุมระบบขับถ่ายอะไรเนี่ยไม่ค่อยที่จะได้นะครับซึ่งนั่นเนี่ยมันก็ทำให้ชิโนกิโคโชเนี่ยนะครับเกิดความประมาทในตัวของชิบุคาวะเกิดขึ้นครับก็อะไรประมาณนี้แหละครับชิบุคาวะนั้นนะครับเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีนิสัยเคร่งครัดต่อศิลปะการต่อสู้มากๆเลยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ชิบุคาวะจะเริ่มการต่อสู้กับใครก่อนนั้นนะครับเขาเนี่ยไม่ค่อยที่จะชอบอุ่นเครื่องก่อนนะครับก็คือว่าเขาเนี่ยไม่วอร์มก่อนการต่อสู้เลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเชื่อว่าศิลปะการต่อสู้นั้นนะครับมันพร้อมอยู่แล้วนะครับสำหรับการต่อสู้อยู่ตลอดเวลานอกจากนี้แล้วนะครับชิบุคาวะเนี่ยยังมีความเชื่อที่ว่าการต่อสู้จริงนั้นนะครับสามารถใช้ได้ทุกอย่างของร่างกายเลยนะครับในการต่อสู้เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งชัยชนะครับเช่นเดียวกันกับนักสู้ที่ค่อนข้างที่จะมีอายุมากทั่วๆไปในเนื้อเรื่องนะครับชิบุคาวะนั้นนะครับมักที่จะชอบดูถูกคู่ต่อสู้ที่มีอายุน้อยกว่าตัวเองนะครับและชิบุคาวะเนี่ยก็ชอบที่จะมองว่านักสู้รุ่นใหม่นั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นแค่พวกมือสมัครเล่นเท่านั้นครับขนาดโอโรจิโรโปะนะครับที่เก่งๆเนี่ยที่ถูกเรียกได้ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งคาราเต้เนี่ยนะครับก็ไม่เว้นที่จะโดนปู่ชิบุคาวะของเราเนี่ยนะครับดูถูกนะครับแต่หลังจากที่ชิบุคาวะเนี่ยได้ต่อสู้กับโอโรจิโดโปะเสร็จแล้วนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเนี่ยก็เริ่มที่จะยอมรับในตัวของโอโรจิโดโปะมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยก็กลายเป็นเพื่อนกันในที่สุดครับ ชิบุคาวะนั้นนะครับเป็นนักสู้ที่เรียกได้ว่าช่ำชองในการต่อสู้มากๆเลยนะครับเขาเนี่ยได้สู้มาหลายปีเลยนะครับแล้วก็ได้มีส่วนร่วมในสงครามต่างๆเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองของเขาเนี่ยหลายสงครามด้วยกันนะครับโดยช่วงชีวิตหลายปีที่ผ่านมาของเขาเนี่ยนะครับเขาเนี่ยเต็มไปด้วยประสบการณ์มากมายเลยนะครับและก็เต็มไปด้วยคำสอนของอาจารย์ของเขาเนี่ยนะครับซึ่งนั่นเนี่ยมันก็ทำให้ชิบุคาวะเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับก็คือเขาเนี่ยจะไม่ค่อยที่จะประมาทในชีวิตเลยนะครับเวลาที่ชิบุคาวะเนี่ยจะออกไปเจอกับอันตรายต่างๆนะครับเซนส์ของเขาเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยเห็นภาพนิมิตต่างๆขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทรที่กว้างใหญ่นะครับในส่วนต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของความสามารถของชิบุคาวะโกคิกันบ้างนะครับชิบุคาวะนั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์ของศิลปะการต่อสู้แบบจูจุสึของญี่ปุ่นเลยนะครับและหนึ่งในวิชาที่ชิบุคาวะนั้นชำนาญมากๆจนถึงขั้นเทพเลยนะครับก็คือวิชาที่มีชื่อว่าไอคิครับผมชิบุคาวะนะครับเป็นตัวละครที่ไม่มีกล้ามเนื้อเบิ่มๆเหมือนกับตัวละครอื่นๆในเรื่องเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ผอมบางและก็แก่และก็ดูอ่อนแอมากๆตัวหนึ่งในเรื่องเลยนะครับแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับชิบุคาวะของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีความแข็งแกร่งที่ด้อยไปกว่าตัวละครอื่นๆที่กล้ามใหญ่เบิ่มๆในเรื่องหรือว่าตัวแบบบักควายในเรื่องเลยนะครับซึ่งจุดอ่อนเรื่องขนาดตัวของเขาเนี่ยมันก็ถูกทดแทนด้วยเคล็ดวิชาที่ชิบุคาวะถนัดที่สุดนะครับก็คือวิชาไอคีนั่นเองนะครับในส่วนนี้เนี่ยผมขอขยายในเรื่องของวิชาไอกิของชิบุคาวะกันสักนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าในตอนที่ผมได้ไปทำการหาข้อมูลของวิชานี้นะครับผมก็ได้บังเอิญไปเจอกับเคสวิชาหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับในโลกแห่งความเป็นจริงนะที่ผมรู้สึกว่ามันเนี่ยคล้ายกับวิชาไอกิของชิบุคาวะในการ์ตูนมากๆเลยนะครับซึ่งวิชานั้นเนี่ยก็มีชื่อว่าวิชาไอกิโดนะครับผมวิชาไอกิโดนะครับเป็นศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นสมัยใหม่นะครับที่ถูกพัฒนาโดยโมริเฮอิอุเอชิบะนะครับซึ่งเป็นการรวบรวมศิลปะการต่อสู้ปรัชญาและความเชื่อในศาสนาเข้าไว้ด้วยกันนะครับเทคนิคส่วนใหญ่ของวิชาไอคิโดเนี่ยนะครับจะเน้นไปทางการป้องกันแล้วก็สวนกลับการโจมตีของคู่ต่อสู้ซะมากกว่าการที่เราเนี่ยไปเปิดการโจมตีใส่คู่ต่อสู้ก่อนนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยผู้ที่ฝึกฝนนะครับจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้การโจมตีในหลาย ๆ แบบนะครับเพื่อที่จะฝึกการป้องกันได้อย่างดีนะครับแต่ถึงแม้ว่าวิชาไอคิโดเนี่ยจะไม่เน้นการฝึกการโจมตีเหมือนกับศาสตร์การต่อสู้ในรูปแบบอื่น ๆ นะครับแต่ว่าพวกเทคนิคการจับหรือว่าการยึดการทุ่มคู่ต่อสู้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในวิชานี้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเทคนิคในวิชานี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการจับคู่ต่อสู้ทุ่มลงนะครับแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเสียหลักแล้วก็ล้มลงซะส่วนใหญ่นะครับก็จากที่เราเห็นในการ์ตูนนะครับที่ชิบุคาวะเนี่ยได้ต่อสู้กับใครนะครับเทคนิคของเขาเนี่ยมันก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเสียหลักแล้วก็ล้มลงซะส่วนใหญ่เลยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจเคสวิชานี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิกิไว้ทางด้านล่างเลยนะครับก็ไปอ่านกันได้เลยครับเรียกได้ว่ายาวมากๆเลยเลยครับผม ด้วยวิชาไอกินี้นะครับมันก็ทำให้ชิบุคาวะของเราเนี่ยสามารถที่จะต่อกรกับตัวละครอื่นในเรื่องที่ตัวใหญ่กว่าตัวเขาได้พอสมควรเลยเลยครับไม่ว่าจะเป็นในตัวของแจ็คฮันมะหรือแม้แต่บิสกิตโอลิเวอร์นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับสไตล์การต่อสู้ของปู่ชิบุคาวะของเราเนี่ยยังเป็นที่ชื่นชอบของพวกตำรวจในเรื่องด้วยแหละครับในหลายๆครั้งเนี่ยชิบุคาวะของเราเนี่ยก็ชอบที่จะไปที่กรมตำรวจอยู่บ่อยๆนะครับเพื่อที่จะเป็นอาจารย์ที่จะฝึกวิชาศิลปะการต่อสู้ให้กับเหล่าตำรวจในกรมนะครับในฐานะที่ชิบุคาวะเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในเทคนิคที่ชื่อว่าไอกินะครับด้วยเทคนิคนี้เนี่ยมันก็สามารถทำให้ชิบุคาวะของเรานั้นนะครับสามารถเข้าสู่รอบ 4 คนสุดท้ายในการประลองใต้ดินในที่สุดนะครับก่อนที่เขาเนี่ยจะได้ไปพ่ายแพ้ให้กับแจ็คฮันมะในที่สุดนะครับชิบุคาวะของเราเนี่ยยังเคยเอาชนะมูฮัมหมัดอาลีจูเนียร์ได้อย่างง่ายดายมากๆอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าตบมูฮัมหมัดอาลีจูเนียร์เนี่ยได้แบบยับเยินเลยแหละครับนอกจากนี้เนี่ยชิบุคาวะเนี่ยยังมีสิ่งที่คล้ายๆกับลางสังหรณ์ที่ผมได้พูดไปคร่าวๆในตอนต้นแล้วนะครับก็คือเขาเนี่ยสามารถที่จะรับรู้ถึงอันตรายล่วงหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นได้อีกด้วยนะครับซึ่งมันเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าแม่นมากๆเลยนะครับอย่างเช่นก่อนที่เขาเนี่ยจะได้ไปสู้กับฮันมะยูจิโร่นะครับเขาเนี่ยได้เห็นภาพของภัยพิบัติต่างๆที่ได้มาอยู่ตรงหน้าของเขานะครับซึ่งมันเนี่ยก็เหมือนกับเป็นลางบอกเหตุหรือว่าลางร้ายเนี่ยที่จะคอยเตือนชิบุคาวะว่า อย่าไปนะข้างหน้าเนี่ยมันอันตรายนะอะไรประมาณนี้แหละครับก็สำหรับเนื้อหาของชิบุคาวะ โกคิที่ผมได้รวบรวมมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังก็จะประมาณนี้แหละครับก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหากผมพูดข้อมูลในส่วนไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดเนี่ยผมก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ